นี่นะคะ อาการของพี่สาวไม่ได้ใส่บาตรนะคะ ก็จะประมาณนี้ โห ลองหาน้องชายใหญ่เลยนะคะ ขนาดไปแค่หน้าบ้านนะคะเนี่ย อืมเป็นไรเป็นไรเราอะอยากใส่ด้วยเหรอ ก็หนูดื้ออะวันนี้อะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยใส่นะลูก วันนี้ให้น้องใส่ก่อนนะ หนูสะบัดใส่แม่ใหญ่เลย
ขนมในท่านั้น ใช่
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพายนำโชคนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆนะคะ มาใส่บาตรตอนเช้านะคะ น้องแป้งยังไม่ได้ใส่บาตรก็กินขนมแล้วนะคะเนี่ย อ่า
สวัสดีครับกันแล้วครับครับผมกัน ครับผมครับครับแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้ให้พ่อควานเป็นคนใส่นะคะ
ครับสวัสดีแล้วสูงครับ
ครับ ให้น้ำโชคใส่ขนมพ่อ
อ่านช่วยน้องเรื่องเท่าละ เยอะ
ตรงไม่ได้
เยอะแล้วครับ
เป็นยังไงอะ
เก็บเก็บเก็บ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เออ
แน่ เอาไหมไม่เอาไม่เอา
เก็บดิเก็บดิ เก็บเลยมามา
เล่นดีรู้เรื่องเลย
เนเดะเนเดะเน
กวดน้ำ
มาเร็ว
หนาวตี
ติดติดกันกับพี่มัน
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจโตสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา โลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตัวคนนั่นเลยอันนี้ตัวข้างใน
ติดกันมีมันสองตัวเลยติดกัน
ติดกันอยู่นะ
มามาไป เออ
กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อืม วันนี้งอแงนะเราอ่ะ
<laughs>
ไม่ยอมใส่บาตรเลย
ติดกันกับพี่สาวนะครับ
<coughs> เพราะว่าวันนี้พี่สาวไม่ได้มาติดพี่สาวนะคะ
เดินเข้ามา มาเลย
นี่นะคะ อาการของพี่สาวไม่ได้ใส่บาตรนะคะ ก็จะประมาณนี้ โห ลองหาน้องชายใหญ่เลยนะคะ ขนาดไปแค่หน้าบ้านนะคะเนี่ย อืมเป็นไรเป็นไรเราอ่ะอยากใส่ด้วยเหรอ ก็หนูดื้ออ่ะวันนี้อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยใส่นะลูกวันนี้ให้น้องใส่ก่อนนะ หนูสะบัดใส่แม่ใหญ่เลย ดูอาการของพี่สาวงอนนะไม่ได้ใส่บาตรด้วย เพิ่งตื่นอ่ะตัวเองเพิ่งตื่นจะใส่บาตรยังไงทัน วันนี้ดื้อด้วย ดูตัวมอมแมมเลย ดูน้ำโชคสิเขาตื่นตั้งแต่เช้า อืม เดี๋ยวไปดึงผ้าขาดอีก อย่ายาก
อย่าเลยไปเลย ไปเลย
ขี้ฉานะพี่ยาย่าเนี่ย ตัวเองตื่นสายยังอยากจะใส่บาตร ก็บอกว่าให้ตื่นเร็วๆเห็นไหมคราบน้ำลายยังอยู่เลยยาย่า อากาศเย็นนะคะเด็กๆพากันตื่นสายนะคะวันนี้ อยู่ที่สุรินทร์สิบสององศานะคะวันนี้
ฟ้า
อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ เมื่อ แม่ขวัญก็ตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะมา ทำกับข้าวแล้วก็เตรียมข้าวนะคะ ไว้รอ พระเนาะ รอหลวงตา นี่นะคะ พ่อขวัญยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะคะพ่อขวัญตื่นสายเหมือนกันนะคะพ่อขวัญ ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้น้องนำโชคน้องยาย่าเลยนะคะ นี่เด็กชายนำโชค อ่ะเด็กชายนำโชคไปมัดว่ะพ่อพ่อจะได้ทำความสะอาดไง
ให้เล่นกับพี่ก่อน
ให้เล่นกับพี่ก่อนเหรอโอเค
หายใจไหม
อืม
สวัสดีครับพี่พี่ก่อนนะครับผมก่อนครับ
สวัสดีครับนำโชค
สวัสดีครับสูงด้วยสูงครับผมครับครับสวยๆคร
ครัับ
บยอดสวยด้วยยอดสวย สูงสูงนี่
ไม่กิน
ครั
ชอบ
บ
อากาศเย็นแล้วนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
นิ่งนิ่ง
เด็กๆของเราอากาศเย็นอย่างนี้ต้องโยนหญ้าโยนอ้อยโยนสับปะรดให้กินเยอะๆ เพื่อให้น้องมีไขมันนะคะ นี่นะคะแม่หอมในดุกดิกหนูอยู่ไหนลูก เอาดุกดิกมาดิ แม่พี่พีดูซิดุกดิกเป็นอะไรอุ้มมาทั้งสองเลยลูกมา อีกอันหนึ่งละลูก
เอามาทีละตัวพอแล้วมาไป
เอามาทีละตัวก็ได้มา
หายากมา มาจอยมา
อันนี้เป็นเป็นหมาที่น้องแป้งเขาไปเก็บมานะคะ
ปล่อยมา
อันนี้ชื่ออะไรลูก
คือน้ำตาล
ชื่อน้ำตาลนะคะไหนให้ให้เดินดิให้เดินดิเดินได้ อันนี้ชื่อน้ำตาลน้องแป้งเขาไปเก็บมานี้ เราจะมีอันหนึ่งที่ขี้เฮือนนะคะน้องแป้งไปเก็บมาไปหยับ เอาดิกดิกมาดิไหนของหนูอยู่ไหนอะ นี่นะคะ มานี่มานี่นี่นี่ดิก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 มานี่แล้วมานี่แล้วเอามากินขนมนี่มากินขนมนี่แล้ว มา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  มาเลยเลย นี่นี่นี่ขนมนี่อันนี้นี่ดิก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  นี่นี่ลูกเนี่ยกินไหมกินไหมกินไหมอ่ากินเป็นไหม
นี่ไง
เนี่ยนี่ขี้เหือนนะคะนี่ แป้ง นี่กินเป็นไหม กินไม่เป็นนะ
เอ
ขนมของน้องแป้งหอม
ไปไหนอ่ะ
กินแล้วไหม ขี้เหือนนะคะนี่แป้งหอมอันดีไม่เอามานะคะ เอาขี้เหือนมาให้แม่รักษานี่แม่รักษาก็เกือบจะหายแล้วนะคะขี้เหือนนี่เอามาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ
แงะแงะ จะป้า
อันนี้เขาชื่อน้ำตาลน้องแป้งเขาตั้งให้ อันนั้นชื่อดุกดิก ที่เป็นขี้เหือนนะชื่อดุกดิก ไปเก็บมาที่ทุ่งนานะคะหมาสองตัวนี้ไม่รู้ใครเอาไปปล่อยเนาะ
ไม่รู้ แต่ว่ามีแต่คนเอาไปปล่อย
มีคนเอาไปปล่อยอะลูก
เออ
น้องแป้งก็เลยไปเก็บมาใช่ไหม
ไปไหนคะ อยากกินนมข้างนอนนมอ่ะ
อืมนี่นะคะ อืม ดุกดิก อันนี้เขากินอาหาร แบบนี้ยังไม่เป็นนะคะ
อาลีกินอาหารด้วยนะเดี๋ยวมันจะได้มีประโยชน์
น้องแป้งอย่าจับแรงลูก น้องแป้งอย่าจับน้องหมาแรงลูกจับเบาๆลูกจับเบาๆจับเบาๆวางลงเบาๆลูกโอเค
กินนะ
เขายังกินไม่เป็นหรอกลูก
ยังกินไม่เป็น
อืม
<laughs> จะบ้าละ
นี่นี่ขี้เหือนนี่ มีอันสวยด้วยนะคะแต่น้องแป้งเขาไม่เอา นู่นไปนู่นแล้ว
ได้ไหม ไหนไหน ขอดูหน่อย
ถ้าเอาขี้เหือนมารักษาบอกว่าแม่หนูอยากได้อันนี้
เนี่ย
แต่เขาข้ามคูณนะคะหมาทั้งสอง
จังเลย
สองไอสองตัวของแม่ควานเนาะ เขาอึเป็นที่เป็นทางนะคะ
คะ นี่หนูได้นะคะ แม่หนูไม่ใช่
นี่นะคะ ดูเด็กๆของเรา วันนี้มีเด็กไม่ได้ไปใส่บาตรด้วยหนึ่งอัตรานะคะใครเอ่ย น้องยาย่านะคะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอน แล้วก็ไม่ทันเขา ตัวเองก็ได้ไม่ได้ไปใส่บาตร พระเอกของเราเขาตื่นเร็วนะคะดูเขาสะอาดสะอ้านดูพี่ยาย่ามอมแมม ดูพระเอกสุดหล่อ พ่อคันก็เก็บที่นอนนะคะ ให้กับนำโชคนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ระยะยาย่าค่อยไปใส่บาตรนะลูกเนาะไม่งอนพ่อไม่งอนแม่นะลูกเนาะเพราะว่าหนูตื่นสายเองเนาะ นำโชคเขาตื่นเร็วเขาก็ได้ไปใส่บาตรตอนเช้า วันนี้หลวงตาเดินเร็วมากเลยนะคะ ตีละครั้งแป๊บเดียวเดินมาถึงบ้านแล้วนะคะ ระยะทางจากวัดมานี่เป็นกิโลไหมพ่อหรือ
ไม่ถึง
กี่ร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะห้าร้อยเมตรนะคะ หลวงตาตีละครั้งแป๊บเดียวมาถึงบ้านเลยนะคะ แม่ขวัญวันนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะมัวแต่เตรียมกับข้าว เตรียมข้าวนะคะ วันนี้พ่อควานเขาเป็นคนใส่บาตรกับน้องนำโชคนะคะ ดูคราบน้ำลายยังอยู่เลยยาย่า น้ำลายใหญ่ คนอ้วนนะอย่างเงี้ย นี่นะคะ แม่ขวัญก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะหนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ